สวัสดีค่ะ เอ้า คือบ่ทันนอน นี่แหม
นอนบ่ได้จ้า ขอกินก่อน
บ่ นี่แหม พ่อกานต์ชัยนี่แหม
ขอกินก่อนคือกันแล้วว่ะ
ขอกินก่อน ป๊าด แม่หน่อยซื้อมาให้กินพร้อมแล้วย่างให้พร้อมเนี่ยนะ ป๊าด กุ้งตัวบักอย่างใหญ่แล้วสดๆ เลย ป๊าด
กินไป เฝ้ากิน
ไซส์ใหญ่สุดเลยเด้ มีเหี่ยแตกเหี่ยแตน
หนูย่านหนูบ่ได้กินดอกเนี่ย หนูย่านหนู
อุ้ย คืออ้าปากกว้างแท้ ป๊าด ได้จักบาทแล้วก่อนมาลัยน่ะ ได้เท่าไหร่แล้ว
50,000 50,000
ป๊าด มื้อเดียวอ่ะ
บ่ หลายมื้ออยู่ ไปเรื่อยๆ
ป๊าด มาสบจังหวะพอดีติ เบบีน่ะ
ป๊าด หิวหลาย
กินไป 18 ตัว
มี
ไม่ได้บอก
เพิ่นว่า
20
แม่หนูบอกจะมานั่งเบิ่งเนาะ
ป๊าด กุ้งตัวใหญ่อีหลี แม่หน่อยเอาไซส์ใหญ่สุดเลยเนาะ ล่ะ เว้าแน่ลูก เว้าแน่ มีคนมาแอบกินกุ้ง
เอา ขอไปกดอีหยังนี่ นี่ ตัวนี้ขึ้น
มันบ่เป็นหยัง กดออกแต่หน้าจอออกก็เซา
โอ้ย เพื่อนมาแล้ว น้องนะ มันเป็นหยังจ้ะ เพราะกินเป็นใหญ่
พอละ กินหลายบ่ได้ ไอ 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 ไอจนปวดหัว ไอแห้งๆ อยู่
เมื่อวานนี่บีกินยาแก้แพ้รัดไว้ ถึงคอแห้ง ถึงเสียงแหบ เซาจ้ะ ไปกินยาแก้แพ้เม็ดหนึ่งเมื่อวานน่ะ จะว่าพ้อฝุ่น จะว่าพ้อหนาวไหม
ตัวที่ 5 ตัวที่ 6
ว่า
มันติดปาก มันอีผากมันออกแน่น่ะ
ไป แล้วค่อยไปส่องกระจกก่อน
ปิดวงนี่มันขามันใหญ่กว่าเจ้า อีก บ่ต้องห่วง
คนอื่นเขาห่วงสวย เขาย้านบ่สวย เขาย้านบ่สวย เขาย้านปากออก จอมันเป็นน้ำไหลไปซะละ
เยือนเขาคือผู้ชายในเบน
เหม็นคิ้วข้างเราจะเนี่ย
แม่บีไม่พาหนูไปด้วยนะ
อะไร
เครียดให้แม่บีแล้วนะ
อ้าว
ไม่คุยกับแม่บีแล้ว โอ๊ย มันเปื่อยไปแล้ว
เจ้าของไปนำพ่อต้นพู้นน่ะมื้อเนี่ย
เนี่ย ก็แม่บอกเอาหนูไปนำเด็กหนูก็เลยไปกับพ่อต้น
เอา พ่อกานต์ชัยบอกว่าจะพาไปทะเล
พ่อการก็บอกว่าให้ไป
เออเออ
อายุ มาเอาอยู่นี่
เออ เออ
ลูกก็ไม่ได้ไป
เออ
ไปจะได้อาบน้ำอยู่ตามตามตาม
เออ เอาด้วยกัน
ไปแล้วมึงบ่ชวนกูพร้อม
เออ
สันดาน
เนี่ย <laughs> เออ
ต้องมาเลือก
เครียดแล้ว
พ่อกานต์ชัยจะพาหนูไปทะเลเหรอ ไปว่า
ตั้งหน้าตั้งตาสัตว์
กะสิพาไปตัวมาหาอยู่นี่
เออ
ไม่เห็นวันใหม่เลยไปกับพ่อต้นพะนะ
เออ
แล่นโคโวหันโคโวนี่ซอดพุ่นซอดนี่
เออ
แล้วแต่ว่าปอดมึงแล้ว
เออ
แม่กูก็ตายแล้วเนาะ
เดี๋ยวก่อน
แม่กูก็ตายแล้วนี่ล่ะ
เกี่ยวหยังกันกับแม่เจ้า
บ่ได้ทราบให้แล้ว
โอ้ ห่วย
บ่ได้สะออนแล้วเด้
อันนี้
เครียดให้คนไปทั่วเนี่ยแม่ เครียดให้แม่แล้วซั่น
สามครั้งหลังอาหาร
เออ เดี๋ยว ยิ่งเครียดยิ่งกิน ยิ่งเครียดยิ่งกิน
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวในหัวละ
สั่งอาหารสามอย่างก็บ่อิ่มมา เอาไปไว้หม่องใดซะเด้ ยามนอนก็กินจ้ะ
โอ้ย ถ่ายรูปไปหลายลง
นอนกินแหมมื้อน่ะ
นอนกินว่าเป็นงู
แกะกุ้งให้ก่อน แกะกุ้งให้ก่อนตัวหนึ่ง พี่หมอน พี่หมอนแกะกุ้งให้ก่อนตัวหนึ่ง แกะกุ้งบ่เป็น
กินทั้งเปลือก นี่ก็ไม่ได้แกะ
เดี๋ยวว่า
กินไปเลย
กุ้งเป็นตาแซ่บอยู่ มันสดแบบสดๆเลยอะ
จะได้ฉลาด
จะไปแล้วพี่
มาเสร็จดีนะ
เอาไว้เห็นรถไปจีบเป็นอีหยังแอนจังซี่
แม่
แม่เนาะ
กระซังมาสั่น
แอนเลย
แอนสิเลยบอก
ไปจีบ
เอากินผู้เดียวเลยแอนมา แอนแล้วต้องเอากุ้งไปผู้เดียว
เอาแท้ไอ้กันใช้ เอาแท้
กินยังบัดนี้ กินไก่บัดนี้
ปกติเห็นเวลามันกินในน้ำ
ประมาณ 10 กว่าตัว
ก็
แมวเนี่ย
แม่หายไปกันอะ
มื้อเฮาอยู่ไสเกาะ มื้อเฮาอยู่ไสเกาะเบน
ตลาด ตลาดอะไรวะ
อุ้ย
สำโรงอะไร
มื้อเฮาเล่นอยู่ไสกันใช่
ตลาดสมาพร
อ๋อ ตลาดสมาพร
บางพลี
บางพลี มื้อไปพ้อกันอยู่ตลาดสมาพรบางพลี อาม่า จำได้อยู่ว่าตลาดอาม่านั่นคลองเจ็ด
โอ้ย หากิน
ป้าเจ้าคือนอนดึกแท้ ยังค่อยไป เดี๋ยวเขาก็เลิกแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวก็เลิกแล้ว จะไปเฝ้าไปเนี่ย โอ้ ขอบคุณมื้อนี้ ขอบคุณอาหารทะเลจากแม่หน่อยค่ะ จ้ะ กินได้อีหลี กินได้คักได้แน่อีหลี โอ้ย ลูกสาวหล่าติดา ลูกสาวหล่า
เอาไปเล่นยังไงแม่ อยากเจอร้านไหนเปล่า
ตัวใหญ่อีหลี
ไม่ดีค่ะ ไม่เกี่ยว เพื่อนมันยังขี้เหร่เลย
ท้องไข่องลองแล้วพุ้นอ่ะ
เอา
เตยละ เรียกเลิกเที่ยงครึ่ง เที่ยงคืนครึ่ง เตยล้าแล้วค่ะ ขอบ <laughs> กลุ่มปิดยังมีอยู่ค่ะ บัตรรายวัน 100 บาท เหมา 555 ค่ะ หรือว่า 3 วัน 278 ค่ะ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ